สวัสดีครับผมอยู่กับผมนายตั้งใจครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ มาเบิ่งหมายยิงหนูครับกับ ช่องซาไก Channel
ตาใจครับผม
แต่ว่า ผลประกอบการต้องรอเบิ่งมื้อแลงนะครับ <laughs> แต่มื้อนี้มารอเบิ่งไม้ว่าซั่น ถือใจหลายซาไกว่ะเบิ่งครับ บรรยากาศล่มครับมื้อแลงนี่โตล่มเลยครับ
โอเค
ไปเฮาสิลงไปทางไหนไปเบิ่งพุ่นบ่
ขึ้นมาเบิ่งให้ผมหน่อย
นี่ครับบรรยากาศครับ ริมหนองสาครับ
มันล่มครับมื้อนี้บ่ฮู้ว่ามื้อแลงนี่
แต่
คือว่า
<coughs>
เดี๋ยวไปเบิ่งหันก่อนบ่ อู้ตัวไหนคือเด้
มันของถึงบ่
เดี๋ยวไปเบิ่งนี่ก่อน
ล่มครับพี่น้องล่มแห้งครับแต่กะ โมโหว่าเสียงตอกที่สูล่มได้บ่ แล้วก็หูคนสิได้ยินเสียงหนูเขาบ่ครับ แต่ทีมงานนี้ลมไม่หวั่นครับ ต่างฝึกวิชาไปนำครับพี่น้อง บรรยากาศค่ำๆครับ4 โมง 5 โมง ไปพี่นะขึ้นมาพี่น้ำกันไป ขึ้นมาพี่น้ำกันไปพ่อหันเฮาวันนี้มื้อแรกมาเฮาก็เข้าไปโดดก็ได้ ขั้นลุมบ่ มันมีน้ำเต็มหมดเลยบ่ เป็น หนองสระข้างป่ามันครับพี่น้อง วันนี้โอ้ยทางนี้ไปบ่ได้วะ หกเว้ย เออ บูได้อยู่ดอกเลย เดี๋ยว ไปบูเบิ่งครับ เว้นแล้วเหรอเสียมาต้นแง่เว้ย รองเท้าบูทก็บ่ได้ใส่มา โอ้ย เดี๋ยวเลาะเบิ่งครับ นี่ครับ สาน้ำ โอ้ มีคลองอยู่ครับพี่น้อง คลองอยู่ลุมๆ โอ้ ถ้ามีสิเป็นหนูใหญ่เลยนี่ครับ มันเป็นคลองแบบ บ่เปลี่ยนบันไดนะครับ มีบ่ มันเป็นของหมอเปลี่ยนเนี่ย จะหาหมองเขาแบบหยาเลยครับมันหก โอ้ยโอ้ย ตกหลุมครับ หกขวดเว้ย มีทางออกอยู่วะหันนะ ย่างออกพุ่นได้อยู่วะ บ่ปันไดเนาะแต่ก็มีอยู่ครับ บ่ชัดเจนคือฝั่งตรงข้ามครับ โอ้ย ก๊อกก๊อกก๊อก มันบ่ชัดเจนเว้ย เป็นยังน่ะ ได้พักยังมาบงไปไง นั่นครับ ฤดูกาล ปลูกผักครับ โอเคครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ พามาเลาะบึงไม้ครับ ติดตาม EP 2นะครับเด้อ ว่าสิได้จักแต้ม เดี๋ยวเรามา เบิ่งผลงานครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับ